สวัสดีครับผมน้าแจ่ม AZC Original ครับวันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงนี่ไม่ใช่ จริงๆนี่เจ้าเฟอร์ลำนี้เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้เลยนะแต่บังเอิญครับมันมีความเกี่ยวเนื่องบอกเลยว่าเดี๋ยวในคลิป เขามีความเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้ครับเพราะว่าวันนี้ฮะผมจะพาไปชมงาน Shell Mechanic Champions League นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ช่างยนต์ระดับประเทศนะครับงานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่เดอะสตรีทรัชดานะครับจัดขึ้นเพื่ออะไรฮะจัดขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะจากกรมฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับแล้วภายในคลิปนี้ต้องบอกเลยนะฮะนอกจากคุณจะได้ชมบรรยากาศของงานแล้วนะครับแล้วจะมาชมประวัติของเขาซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้เพราะเชื่อไหมทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ ผ่านตากันไปแล้วเอ๊ะทำไมเชลกับเฟอร์มันเกี่ยวอะไรกันจริงๆเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญวันนี้เราจะพาไปชมงาน Shell Mechanic Champions League เนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะให้เห็นว่าเชลเป็นผู้นำในเรื่องของอุตสาหกรรมการหล่อลื่นเนี่ยนะครับเมื่อมีการแข่งขันในเชิงช่างเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มความมั่นใจครับให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการไม่บอกเลยว่าเขาไม่ได้แค่เป็นปั๊มน้ำมันอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวนี้นะครับน้ำมันหล่อลื่นเชลเนี่ยยอดขายเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกมา 17 ปีซ้อนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเนี่ยที่เป็นสำหรับรถยนต์ Shell Helix น้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์ Shell Advance และน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุก Shell Rimula คุ้นหูกันหรือยังนะฮะแล้วยังมีเรื่องของน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับใหม่ล่าสุดเรียกว่าดูแลกันแบบครบทั้งเครื่องยนต์ภายในและตัวรถภายนอกอ่ะก่อนที่จะมาพูดว่าสรรพคุณของเขาอ่ะดีสักแค่ไหน วันนี้เราอยากให้ point กันในเรื่องของงานครับเพราะดูมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยนะมาขายอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะวันนี้จะพาไปชมงานจริงๆซึ่งงานนี้บอกเลยว่าผมก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้นะว่าในประเทศไทยมีงานแบบนี้บ้างนะครับเราดูบรรยากาศในวันที่ผมเข้าไปชมงานนี่เลยนะครับเปิดงานมาด้านหน้าเนี่ยโอ้โหไม่ต้องอะไรมากฮะงานเขาสวยงามอลังการมากนะครับอันดับแรกไม่ต้องอะไรก่อนลงทะเบียนรับของที่ระลึกก่อนฮะเราก็รับของที่ระลึกกันเสร็จเข้าไปเจอที่บูธต่างๆกันบูธแรกที่เราจะพูดถึงเจ้าตัวนี้ครับนะต้องเอ่ยประวัติตรงนี้สักนิดหนึ่งในเรื่องของ Ferrari อันเนี้ยจริงๆเนี่ย ไม่ต้องพูดก็ได้นะแต่เป็นความอยากพูดส่วนตัวเอากันตั้งแต่โลโก้ก่อน มีคนถามมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมต้องเป็นปั๊มหอยปั๊มหอยคนบอกปั๊มหอยปั๊มเชลเนี่ยตาเป็นรูปหอยถูกไหม อันเนี้ยเราแอบไปถามกูรูมานะเพราะว่าเมื่อ 200 ปีนะเรียกว่าประมาณ200 ปีเนี่ยว่าจริงๆธุรกิจของเขาเริ่มต้นเนี่ยคือเป็นตัวแทนจำหน่ายวัตถุโบราณในกรุงลอนดอนซึ่งสิ่งที่เขานำเข้ามาคืออะไรรู้ป่ะเปลือกหอยจากดินแดนตะวันออกไกลนะครับเพื่อมาจัดส่งให้กับร้านแฟชั่นซึ่งแบบชื่อนายมาคัสหรือเปล่าซึ่งกลายเป็นว่ารากฐานของเขาเนี่ยคือการนำเข้าธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับของนายมาคัสเนี่ยนะครับแล้วก็ลามไปถึงลูกชายเขาในต่อมานะครับนะกลับกลายว่ามันมีการนำเข้าของน้ำมัน เข้ามาด้วยเขาก็เลยโลโก้เนี่ยจากสิ่งที่เขาเคยทำ มันเลยกลายเป็นโลโก้เชลอันนี้เชื่อไหมเชื่อไม่เชื่อคอมเมนต์บอกผมได้นะครับอ่ะเรามาพูดกันถึงตอนเปิดงานเข้ามาก่อนเปิดงานเข้ามาเจอเรื่องของประวัติของเขาก่อนเลยครับลองดูฮะเห็นไหมเขาก็ตั้งให้ดูนี่อย่างอันเนี้ยเป็นรูปของการเฉลิมฉลองแชมป์นะครับของฟอร์มูล่าวันครั้งแรกคือเขาคู่กัน ที่บอกว่ามันเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยทางทีมแข่งของ Ferrari เนี่ยอย่างสกูเดียเฟอร์รารี่เนี่ยเขาจับมือกันวิจัยพัฒนาในเรื่องของของเหลวหรือเป็น joint sponsor กันเนี่ยเขาคู่กันมานานนะครับตั้งแต่เนี่ยอย่างรูปเนี้ยปี 1951 เห็นไหมแล้วก็ทุบสถิติมาโดยตลอดนะตั้งแต่ปี 51 52 ยันไป 53 เนี่ยนะครับฟอร์มูล่า2เนี่ยเขาแชมป์ 14 สนามติดต่อกัน 2 ฤดูกาลนะอ่ะ เชลก็ยังพัฒนาในเรื่องของน้ำมันและน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยนะครับคุณเห็นหน้าไหมใครมิเชลชูมาเกอร์นะแชมป์โลกแบบ โอ้โห ติดต่อกันเป็นปีที่5เนี่ยนะคนนี้ผมว่าทุกคนต้องรู้จักนะครับ นะแล้วเขาก็ยาวมามีการแข่งขันมีทั้งคิมมี่ไลโคเน่นถ้าคนเป็นคนที่ชอบ F1 เนี่ยคุณจะเห็นภาพเขาคู่กันตลอด คนนี้มีรูปคู่กับผมด้วยผมไปถ่ายมาแล้ว กับชาร์ลแคร์ ซึ่งเขาเป็นชาวโมนาโคที่เป็นแชมป์โลกคนแรกในรอบ 93 ปีนะแล้วก็ยังชนะในบ้านเกิดของตัวเองไม่ได้หรอกตรงนี้มันก็เป็นเรื่องความเกี่ยวเนื่องนะครับซึ่งผมว่าคนได้ยินเยอะแหละในเรื่องของน้ำมันเครื่อง Shell Helix นะทีเนี้ย เราก็มาพอยกันถึงเรื่องของการแข่งขันกันนะครับมีผู้ร่วมเข้าแข่งขันทั้งหมดเนี่ยแบ่งการแข่งขันออกเป็น3รอบนะฮะซึ่งได้แก่รอบคัดเลือกที่เขาคัดกันมาจากภูมิภาคต่างๆเลยนะ จำนวน 247 คนผ่านกระบวนการทดสอบนะครับจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วพอเขาได้ผู้ชนะเนี่ย จำนวน 53 คนแล้วสุดท้ายเนี่ยรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเข้ามาในวันนี้ครับอย่างที่ท่านเห็นวันนี้คือวันตัดสินและมีทั้งหมดเหลือ 28 คนที่ได้รับโอกาสแข่งขันเนี่ยระดับนานาชาติต้องพูดอย่างนี้นะว่าระดับนานาชาติ รางวัลเนี่ยไม่ได้น้อยนะครับอันดับ1เนี่ย30,000อันดับ2 20,000และอันดับ3 5,000 บาท มีช่างซ่อมรถยนต์เนี่ย12 คนนะครับแล้วก็มีช่างซ่อมรถบรรทุกใน4คนนะครับนี่อย่างที่เห็นนี่เป็นไงแล้วก็ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ย12 คนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในตอนแข่งขันกันครับนี่ในโซนของรถยนต์นะครับนะดูฮะโอ้โหบ่ะผมให้ดูบรรยากาศจริงๆกันเลยเอาละมันก็จะแยกกันเลยเอาง่ายๆในส่วนของรถเนี่ยโอ้โหเขามีแข่งอะไรอะเปลี่ยนสายพานนี่เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง ไล่ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเปลี่ยนผ้าเบรกอันนี้ครับในส่วนของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็จะมีการแบบ การทดสอบการใช้เครื่องมือวัดค่าต่างๆนะครับอย่างรถบรรทุกนี่เขาเล่นกันแบบอะไรรู้ป่ะเปลี่ยนลิ้นนะ ฝาทรงฝาสูบอะไรอย่างนี้กันเลย แล้วก็ยังมีแบบปลีกย่อยอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับเขี้ยวหัวเทียนทูสายพานไดชาร์จ ดูวงดูแหวน ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเชิงช่างเบื้องต้นคือเหมือนแบบอบรมแบบในศูนย์บริการอ่ะพูดกันอย่างนี้ดีกว่านะครับนะนี่แล้วมาดูฮะขอสัมภาษณ์สักนิดนึงแล้วกันนะมาดูท่านแรกก่อนเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ ผมนายยศพลอิทธิพงษ์ประยูนครับงานนี้ดีครับสนุกครับ มีผู้ร่วมงานเยอะเลย ความยากง่ายก็ผมว่ามาตรฐานดีครับ ยากนิดนึง ตามวิชาการ คิดว่าน่าจะได้ครับ เอาที่หนึ่งเลยครับ ผมต้องการมั่นใจผมมั่นใจที่หนึ่งเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายเดชอดุลอภัยแสนนะครับชื่อเล่นชื่อแพ็คครับมาจากกาฬสินธุ์นะครับ ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ <laughs> ความยากง่ายก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าทางอาจารย์และทางผอ.กรมแรงงานเขาจะเน้นเรื่องขั้นตอนวิธีการให้มันถูกต้องแล้วก็ระยะเวลาให้มันกระชับครับแล้วก็เรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเครื่องไม้เครื่องมือสิ่งแรกก็คือมิตรภาพครับระหว่างทีมช่างหลายๆจังหวัดมารวมกันครับได้แลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเชลประเทศไทยนะครับที่จัดงานดีๆอย่างนี้นะครับอยากให้มีทุกปีนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์จุนทองเป็นตัวแทน รถบรรทุกจากภาคใต้ ก็ รู้สึกเซอร์ไพรส์ครับผมเพราะว่า ไม่คิดว่าแบบบูธจัดงานอะไรแบบนี้ มีแบบแสดงโน่นแสดงนี่แบบผลิตภัณฑ์พวกทุกๆตัว ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องอะไรทั้งหมดเลย ก็ ชอบอยู่นะ มีอุปสรรคไหมก็ส่วนตัวผมก็มันยังไงอ่ะ คือเดินทางไกลเนาะเพราะว่าผมอยู่หาดใหญ่ ก็คือต้องใช้เวลาในการเดินทางนิดนึง แต่ถามว่ามาตรงเนี้ยเป็นไงบ้างก็โอเค อู่เล็ก ๆ หรืออู่ต่างจังหวัดก็คือ ก็มีส่วนร่วมในการแข่งขันด้วย ปกติมันจะไม่มีคือมันจะมีการแข่งขันแบบบริษัทต่อบริษัทอะไรประมาณนี้แต่ส่วนตัวผมก็เป็นอู่ถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่หรอก แต่ก็เชลก็มีเชิญให้ไปแข่งขันทักษะ หรือแข่งฝีมือช่างก็โอเคอยู่ครับ
ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยผลการแข่งขันหรือเนี่ยว่าวิธีการแข่งเนี่ยว่าจะเมามันสนุกสนานขนาดไหนนะครับนี่ ซึ่งในระหว่างที่เรารอการแข่งขันนะครับในแต่ละบูธแต่ละบูธเนี่ยเราก็เดินเล่นดูผลิตภัณฑ์ของเขาก่อนนะครับนะเรื่องของแบบน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นแต่ที่สำคัญนี่ไอ้ตรงนี้ไอ้พวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ CarCare เนี่ยนะแล้วเขาก็มีการเล่นเกมบรรยากาศแบบแลกของรางวัลนะก็ได้มาแบบ นิดๆหน่อยๆแล้วก็เราว่าไปร่วมสนุกกับเขานิดนึงนะครับนะทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราเดินดูงานดูเล่นดูของเขาแล้วเนี่ยเขาก็มีการ แบบเอาผลิตภัณฑ์เข้ามาให้เราดูนะว่าของเขาดีเลิศประเสริฐศรีอย่างไรลองดูแวะสักนิดนึงนะครับว่า เราได้ความรู้เลยจากตรงนี้ก่อนที่จะไปดูการแข่งแบบเต็มๆนะครับลองดูครับ
อันนี้เราก็จะอธิบายถึงเรื่องของเทคโนโลยีของ Shell GTL นะคะ ที่เรานำก๊าซธรรมชาติมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำ base oil นะคะ GTL ก็จะเด่นในเรื่องของความบริสุทธิ์เพราะว่ามันมาจากก๊าซธรรมชาติ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมีให้ทดลองมีน้ำมันพื้นฐาน 4 ตัว แต่ว่ามีแค่ 1 ขวดเท่านั้นที่เป็น GTL ของ Shell เราสามารถลองดูได้ง่าย ๆ อย่างเช่นการเขย่านะคะ ถ้าเราลองเขย่าดู เราก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอยู่ขวดหนึ่งที่คลายฟองได้เร็วกว่าขวดอื่น เช่นตัวเบอร์ 2 เบอร์ 2 นี่ก็คือเป็น GTL ของ Shell นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของ GTL การที่มันสามารถคลายฟองได้เร็วเนี่ย เวลาเรานึกถึงว่าในกระบอกสูบมันก็จะหล่อลื่นได้เต็มที่ ไม่มี gap ไม่มีช่องว่างของฟองอากาศที่จะทำให้เกิดการ ที่น้ำมันไม่ได้เข้าไปหล่อลื่นได้ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของ GTL ในเรื่องของการคลายฟองและของความบริสุทธิ์ที่จากวัตถุดิบของมันค่ะ
โอเค ก็อันนี้เป็นการเปรียบเทียบกันเนาะระหว่างน้ำมันที่มีขายในตลาดนะครับกับน้ำมันของ Shell โดยที่น้ำมันในตลาดทั้งสองตัวเนี้ยที่เราเทียบกันเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีความหนืดเท่ากันนะครับ โดยเราต้องการเทียบดูว่าน้ำมันที่ความหนืดเท่ากันเนี่ยตัวไหนที่มีแรงเสียดทานน้อยกว่านะครับ ซึ่งแรงเสียดทานน้อยกว่าเนี่ยจะช่วยเรื่องอะไร ก็คือช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานประหยัดเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ โดยวิธีการ test เนี่ย เราก็พยายามที่จะหมุนตุ้มทั้งสองอันนะครับ แล้วดูว่าลูกไหนหยุดช้ากว่านะครับผม ซึ่งน้ำมันที่มีแรงเสียดทานน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะหมุนได้ไวกว่า แล้วก็หยุดได้ช้ากว่านะครับ ครับในส่วนของน้ำมันเครื่องรถบรรทุกเนาะ จริงๆน้ำมันเครื่องรถบรรทุกในตลาดตอนนี้มันเป็นน้ำมันแร่ซะเยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้เราพยายามจะแนะนำตัวใหม่ขึ้นมาที่เป็นเทคโนโลยีกึ่งสังเคราะห์นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็คือตัว Shell Rimula R4 Plus ตอนนี้จะเป็นการพูฟให้เห็นถึง performance ของ Rimula R4 Plus ที่ความหนืดเท่ากันนะครับ แน่นอนอันนี้จะเป็นเรื่องของ friction เหมือนกัน ก็คือดูว่าการลดแรงเสียดทานระหว่างน้ำมันที่เป็นน้ำมันแร่ในตลาดโดยทั่วไปกับน้ำมันสังเคราะห์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ซึ่ง ถ้าสังเกตนะครับตัวที่เป็นน้ำมันสังเคราะห์เนี่ยมันจะลื่นกว่าตัวที่เป็นน้ำมันแร่ที่ความหนืดเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการไหลลื่นเข้าไปปกป้องเครื่องยนต์ในส่วนต่างๆเนี่ยฝั่งน้ำมันสังเคราะห์ก็จะดีกว่านะครับ เนี่ย ถ้าดูเลยก็จะเห็นภาพว่าฝั่งน้ำมันสังเคราะห์มันจะไหลได้เร็วกว่านะครับ ซึ่งนอกจากในเรื่องของการไหลลื่นที่ดีกว่าแล้วเนี่ยมันยังมีในส่วนของเรื่องการลดการพร่องของน้ำมันแล้วก็คุณสมบัติการปกป้องที่น้ำมันสังเคราะห์ก็จะดีกว่าน้ำมันแร่ด้วยนะครับผม
เป็นไงครับ นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับเอาเป็นบางส่วนเอาละทีเนี้ยจะไปดูบรรยากาศแล้วนะครับว่าเริ่มแข่งเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างเราเอาโซนของมอเตอร์ไซค์ก่อนดีกว่านะครับโซนมอเตอร์ไซค์นี่เราเริ่มกันที่จุด point นี้เลย เริ่มเลยเอาละครับนี่ฮะอย่างยกตัวอย่างนะสั้นๆนะนี่เดี๋ยวเราไปดูกันเพลินๆนะครับไล่น้ำมันเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกไล่ลมเบรกนี่นะเขาก็จะมีการแข่งมีกรรมการดูมีการจับเวลานะครับอ่ะเราดูกันไปเพลินๆครับผม นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้เครื่องมือวัดค่าต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจับเวลาด้วยนะครับความพร้อมด้วย นี่นะครับเนี่ยอย่างท่านนี้นี่ก็จะเรื่องของการนะครับเปลี่ยนวงเปลี่ยนแหวนโหเรียกว่าเชิงช่างทุกเทคนิคครับผม มอเตอร์ไซค์นี่ก็เราก็จะดูกันนานหน่อยนะฮะ นี่เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดเช็คยังไงเช็คแบตเตอรี่เช็คโอ้ เยอะครับ เรียกว่าไว้รองรับในเรื่องของการบริการในเรื่องของศูนย์บริการที่เขามีเพิ่มเติมมาได้แบบครบถ้วน นะฮะ เป็นไงมอไซค์แค่นี้ก่อน ไปดูรถบรรทุกก่อน รถบรรทุกนี่รถบรรทุกทำอะไรบ้างฮะไปดูฮะรถบรรทุกมีอะไรบ้าง นี่รถบรรทุกนี่จริงๆเนี่ยตัวผมก็ไม่ค่อยรู้นะแต่เนี่ยอย่างดูอย่างตอนนี้ฮะอย่างสถานีนี้เนี่ยเห็นไหม ถอดใส่ฝาทรงฝาสูบเปลี่ยนวาล์วก็ เราก็ทำเครื่องเบนซินอยู่แล้วนะยังไงพื้นฐานของเครื่องยนต์ที่เป็น4จังหวะเนี่ย ไม่หนีกันครับนะนี่ดูความชำนาญ นะครับเห็นกันเลยสดๆจับเวลาแบบนี้เลย เหมือนกันครับนี่นะการใช้เครื่องมือวัดค่าต่างๆนะครับ รถบางทีนี่รีเลย์เสียฟิวขาดใช่ไหมต้องเป็นเอาละทีนี้รถยนต์กันบ้างอ่ะเอาสัก 2-3 สถานี <laughs> มานี่พื้นฐานเลยเดี๋ยวนี้คือเชลเนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่น้ำมันอย่างเดียวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชิงช่างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้นะครับในเรื่องของการทำงานด้วยในการดูแลลูกค้าของทางศูนย์บริการเชลเองด้วย นี่ ดูครับ เกรงหน่อยฮะคนนี้ พื้นฐานจะให้คล้ายกันครับ มีในเรื่องของการเปลี่ยนผ้าเบรกวัดระยะเบรกนะครับเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนสายพานนะครับการเช็คค่าต่างๆระบบไฟ เรียกว่าช่างนี่ต้องเป็นละต้องเป็นละ เห็นไหมนี่ เหมือนกันเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับอยู่ในเงื่อนไขของเวลาด้วย กรรมการนี่คุมเข้มกันเลยทีเดียวเชียว เป็นไงนะครับไปแล้วนะทั้ง มอเตอร์ไซค์รถบรรทุกรถยนต์นะครับบรรยากาศก็ดำเนินไปแบบถือว่าดีอ่ะผมบอกเลยว่าถือว่าดี
ครับผมสิงโตแกล้วกล้า นักวิชาการพัฒนาฝีมืองานชำนาญการพิเศษ สถาบันพัฒนาฝีมืองาน1สมุทรปราการกรมพัฒนาฝีมืองานครับวันนี้มาเป็นกรรมการครับเพื่อ ควบคุมการให้คะแนนให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับเกณฑ์การให้คะแนนก็คือในครั้งนี้จะแบ่งเป็น3ช่างเกณฑ์การแข่งขันคือ ใครทำถูกต้องคะแนนก็จะได้ใครไม่ทำคะแนนก็จะไม่ได้หรือทำผิดก็คะแนนไม่ได้สุดท้ายแล้วแบ่งเป็น4สถานีเมื่อรวมกันทั้ง4สถานีถ้าได้คะแนนสูงสุดผู้นั้นเป็นผู้ชนะครับผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ฝีมือ ยอดเยี่ยมนะครับดีๆทุกคนนะครับเพียงแต่ในการแข่งขัน บางครั้งด้วยเวลาที่จำกัด ด้วยอะไรที่ เป็นปัจจัยบีบคั้นอยู่ก็ทำให้ผิดพลาดบ้างนะครับก็ทำให้คะแนนถูกลดไปสุดท้ายแล้วคะแนนทั้งหมดก็มารวมกันใครได้คะแนนมากที่สุดก็เป็นผู้ชนะในการแข่งขันรอบนี้ครับก็ถือว่าต้องขอบคุณเชลนะครับที่ให้โอกาสช่าง นะครับช่างที่อยู่ทั่วประเทศนะครับที่ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาผ่านการแข่งขันของเชลนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับควรจะส่งเสริมช่างเหล่านี้ให้มีการพัฒนาฝีมือต่อๆไปนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ปิดท้ายอยากรู้แล้วดิทีมไหนชนะนี่มาดูครับผลการประกาศรางวัลนะครับกับงาน Shell Mechanic Champions League อ้าวเราไปดูนะครับผู้ชนะรางวัล 1 2 3 เขามีใครกันบ้างไปชมครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่คุณ ธนากรกงชิพครับผม ขอเชิญบนเวทีเลยนะครับ มาเลยนะครับและในโอกาสนี้อันดับที่2ของเรานะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ นายชาตรีพิกุลกลิ่นครับ ยินดีกับพี่ชาตรี ด้วยคนไหนขอดูหน่อยนะครับ มาเลยครับที่หนึ่งของเราขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในประเภทรถบรรทุกได้แก่ นายอภิรักษ์จุนทองครับ คุณอภิรักษ์จุลทองครับ รองชนะเลิศอันดับ2ประเภทช่างซ่อมรถยนต์ได้แก่คุณ ปิยพงษ์ชัยศรีทาครับ ขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ประเภทช่างซ่อมรถยนต์ได้แก่คุณ ทรงศิลป์สุนิพันธ์ครับ และรางวัลชนะเลิศนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทช่างซ่อมรถยนต์ได้แก่นาย อะไรครับ นายชุมพลเสิร์ฟผู้เขียวครับ หน้าของรางวัลชนะเลิศประเภทรถยนต์นะครับ และผู้ที่รับรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับที่2ประเภทช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ได้แก่คุณ จากชื่อเขาเนี่ยต้องมาปลายปีแน่ๆครับเพราะเขาชื่อนายธันวานินรัตน์ครับ ส่งเสริมและเห็นความสำคัญของผู้ที่รับรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับ1ประเภทช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ได้แก่คุณ ยศพลอิทธิพงศ์ประยูรครับ ยินดีกับพี่ยศพลด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพี่ยศพลด้วยครับ รางวัลชนะเลิศนะครับประเภทช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ได้แก่คุณ ธวัชชัยไหลสุขเยี่ยมครับ ยินดีกับพี่ธวัชชัยด้วยนะครับผม จริงๆเก่งครับซึ่งแอบได้ยินมาว่าปีหน้าก็น่าจะมีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัว
เอาละเรียบร้อยนะเป็นไงบ้างครับกับ งานดีๆแบบนี้นะครับที่ทางเชลประเทศไทยจัดขึ้นนะครับเรียกได้ว่ามีส่วนช่วยนะครับในการพัฒนาฝีมือของช่างไทยให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับนะและขอแสดงความยินดีครับกับพี่น้องช่างฝีมือทั้งหลายนะครับทุกคนที่ได้ร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ด่านแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับนะต้องบอกเลยว่า บอกเลยว่ากิจกรรมอย่างนี้ครับน่าสนับสนุนมากๆนะครับแล้วบอกเลยนะงานหน้าถ้ามีอีกบอกผมด้วย เดี๋ยวไม่แน่อาจจะแกล้งไปจับเวลาด้วยวันนั้นนะพลาดจริงนะเพราะว่าตัวผมเนี่ย ไม่อยากจะเข้ากล้องนะครับเพราะว่าเพิ่งจะไปหาหมอผ่าตัด นะครับผ่าตัดทำตาทำอะไรมาตาค่อนข้างเจ็บนะครับก็เลยแบบเขินน่ะไม่อยากเอาหน้าเข้าไปเอาแบบวันนี้นี่ก็ถือว่ายุบลงมาเยอะแล้วนะครับวันนั้นนี่อย่างนี้เลยนะก็เลยแบบขอหลบอยู่หลังกล้องแล้วกันถ้าโผล่เข้าไปนี่เลือดไหลออกตาเดี๋ยวจะหวาดกลัวกันนะครับนะและอย่าลืมครับนะฮะเชลนะครับผู้ผลิตน้ำมันแนวหน้านะครับเรียกว่าเป็นแนวหน้าของประเทศไทยเลยยังไงก็ลองไปหาใช้กันดูนะครับผมว่าสายรถซิ่งของเราเนี่ย เชลเนี่ยก็อยู่ในใจในหลายๆคนอยู่แล้วครับและอย่าลืมฮะงานดีๆแบบนี้ถ้ามีแจ่มจะพาทุกคนไปชมอีกแน่นอนนะครับอย่าลืมฮะคลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ให้เพื่อนดูว่าเชลเขาเฟี้ยวจริงๆไปก่อนครับสวัสดีครับ